สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเนาะวันนี้ก็จะพามาเฮ็ด แนวจับเขียดครับ อันนี้เป็นตัวครอบครับผม เป็นตัวครอบดินนะครับเนาะเป็นขวด เป๊ปซี่ขวดน้ำกินนะครับขวดง่ายๆก็จะมีไม้มีเหล็กนี่แหละครับผม มี คัตเตอร์นะครับเนาะ ตัดแล้วเขาก็ตัดขวดเนี่ยเอาตรงข้อข้างเทิงมันเนี่ยนะครับ การวัดนะครับเนาะ พอได้อยู่ครับผม ประมาณนี้นะครับ ตัดครับผม วงกันเลยจะตัดครับใส่คัตเตอร์ตัด มันกลมครับ แล้วครอบเขียด จับเขียด จิ้มมาเลย ต้องเฮ็ดวิธีพิถัน หลายแล้วครับผม มันก็จะมีเสียงรบกวนแน่ก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ อยู่ในบ้านเนี่ยครับมันก็ เริ่มจะมืดแล้วครับ เอาขวดเป๊ปซี่ขวดอิหยังก็ได้ครับขวดน้ำเป็นขวด แต่ผมนี่ใส่ขวดใหญ่ครับนี่ ยุงก็เริ่มมาแล้วครับ ขวดโอ้ที่ใหญ่ครับ กว้าง ต้องเอาแน่นๆหน่อยครับถ้ามันหลวมมันสิหลุดง่ายตัวนี้ครับผม เอาไปยัดลงไปเลยครับ ดันลงไป ที่ได้ประมาณนี้ครับ มันจะมีเกี่ยวติดเกี่ยวนะครับ มาตบเกี่ยว ครับผม มัด การมัดครับ มัดนี่ต้องการ ตบนะครับเนาะเสียกฟางก็เสียกฟางมัด เสียกฟางเสียกธรรมดาก็ได้ครับ มัดเฮ็ดไอ้ อันนี้มัน เสียกฟางนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าได้อยู่หรือว่าเดี๋ยวก็เอาเสียก เขียวเสียกขาวมัดเคียงหนึ่งนะครับเนาะ เอาเสียกฟางมัดก่อนครับ สำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นนะครับเนาะบ่เคยเฮ็ดหรือจังใดนี่ครับใส่ ยาตบ ยาจับเขียด บ่ต้องใส่มือครับ มีผ้าเทปก็ดีหลายครับผ้าเทป เทปพันเลย นี่ประดิษฐ์แบบเรียบง่ายนะครับนี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับผมเฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องไป ซื้อให้มันเสียเงินเสียทองครับผม <laughs> ด่างตบก็ถามว่าดีบ่มันก็ดีอยู่ครับผมด่างตบ เสียงรถก็แล่นอยู่แหละครับอยู่บ้าน เลิกงานมาครับผมเฮ็ดเครื่องมืออุปกรณ์ไป จับเขียดครับฝนตกครับมื้อนี้ครับผมพายุเข้าอยู่ครับ นี่ก็เป็นตาอยู่บันไดแล้วครับนี่เดี๋ยวปะเทปมาพันอีกเทียนึงครับ นี่ก็พาเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างครับต้นแบบก่อนครับผม ก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับ มาอยู่เดี๋ยว มาเตะประพัน นี่คือมัดให้เบิ่งเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างนะครับเนาะ แต่เราต้องเฮ็ดให้มันอยู่ครับ อันนี้ซ้ำนี่มันบ่อยู่ดอกครับผมมันก็หลุด แต่ว่าผมว่ามันอยู่ เนี่ยได้แล้วครับ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวพอครบ เขียด ครบไป เขียดมันก็จะเด้งเข้ามาเนี่ยเขาเวลาเขาออกก็จะเปิดฝานี่ครับ <laughs> เปิดฝาไข่เงาลงไป เปิดฝาเขียดออกตัวนี้ เอาจะเอาขวดตัวนี้ มาใส่ขวดนี้ก็ได้ครับผมฝาตัวนี้ได้คือกันแต่ว่า พอดีเอาปากไงเพราะว่านี่เข้าง่ายครับ นี่ครับผม ยุงได้ยุงกันหลายแล้วครับผม ง่ายๆครับผมภูมิปัญญาชาวบ้านครับ เครื่องมือ หาอยู่หากินครับผมแนวจับเขียดใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ แต่ฝนมาตกก็เมื่อใดว่างๆฝนมาตกเดี๋ยวจะไปพาไปถ่ายทำครับผมว่าจับเขียดมามันได้ผล จริงหรือเปล่าที่ผมเฮ็ดนี่นะครับเนาะของจริงหรือของว่าเฮ็ดเล่นๆซื่อๆ อันนี้ผมก็ใส่ตัวนี้อยู่ก่อนจะใส่มือครับผมโอ้ยมือกลมๆเงยๆปวดหลังปวดเอวครับผม อันนี้ คุบปั๊บคุบปั๊บเลยครับผม ได้การครับ4-5 โต10 โตเทออกเทียนึงครับ ครับผมกับมากับฝากไลค์ฝากแชร์นะก็เด้อฝากช่องน้ำครับผมสรรหากินแบบบ้านๆครับผมกันหาพอกันไหมครับ กับลาเที่ยงเท่านี้แหละครับผมแบบนี้เรื่องราวดีๆมาฝากเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม